มีคำแนะนำสำหรับผู้ปกครองในเด็กยุคสมัยใหม่ยังไงบ้างฮะ ตอนแรกต้องวินัยเชิงบวก
ประมาณนี้นะครับ
ก็ ถ้าถามผมนะครับผมต้องขอผ่านไปที่ท่านดร.สุนทรวิทย์ซึ่งท่านจะให้ข้อคิดคำแนะนำที่ดีๆกับผู้ปกครองนะครับลองฟังท่านดร.สุนทรวิทย์ครับ
อ่าต้องคุยกับพี่ธนาได้เลยฮะ
ครับผมว่านะวินัยต้องเริ่มต้นจากบ้าน หวังที่โรงเรียนไม่ได้หวังจากสังคมไม่ได้ต้องเริ่มต้นที่บ้าน ผู้ปกครองบางคนกลัวลูกเหนื่อย ก็ไม่ยอมให้ลูกทำอะไรเลยแต่นั่นคือ
อะไร
ความรักที่ผิด
เออมึงมีมารยาทมึงก็คุยมัวแต่ดู
เพราะว่าการทำ การสร้างวินัยต้องสร้างที่บ้านตื่นเช้ามาทำอะไรอย่างน้อยเก็บที่นอน
จอ
อืม
เรียบร้อยไม่ร้อยต้องเก็บก่อน
ครับ
วินัยที่ตัวเองอะไปห้องน้ำต้องเตรียมอะไรไปห้องน้ำเก็บจากห้องน้ำเริ่มต้นอย่างนี้แต่งตัวไป
ครับ
ดูอะไรอ่ะ
โรงเรียน อะไรบ้างเก็บเลยกลับมาอะไรต้องไว้ตรงไหน
ดูอะไรติ๊ก
ฮะ
ตากผ้าอันนี้คือวินัย
วินัย
สีมา
วินัย
แต่เราตามไปดูว่าเขาทำ แต่ไม่เรียบร้อยต้องกอดเข้าไปอย่างนี้เรียบร้อย
อืม
สนุก
เริ่ม
เนี่ยวินัยเริ่มต้นนี้
เริ่มจากให้เด็กมีวินัยก่อน
จริงๆเป็นแขกอินเดีย
ให้ให้รู้จัก
ให้
แต่ไฮ
ทำ
รู้จักก่อน
โซ
ทำเข้าไปให้รู้จักทำ
ไม่งั้นเด็กก็จะเตลิดเปิดเปิง
พ่อแม่รักลูก
ครับ
ไม่อยากให้ลูกเหนื่อยไม่อยากให้ลูกทำพ่อแม่เหนื่อยเองเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยถือว่าตัวเอง
อืมใช่
เป็นอันดับหนึ่งของประเทศอินเดียนะ
ลำบากมาก่อน ก็ไม่อยากให้ลูกลำบาก
ครับ
สนุก
แต่ลืมคิดไปว่า
เหี้ย
ก่อนที่พ่อแม่จะเป็นวันนี้ได้เนี่ย
ครับ
มันก็มีประสบการณ์มาเพราะฉะนั้นก็เหมือนกันก็ให้ลูกเหนื่อยเหนื่อยจากการที่เขา
อืม
รู้จักสร้างวินัยตัวเอง
ครับ
ก็คือทำทุกอย่างที่ที่คิดว่าน่าทำได้
อืม
ก็ทุกอย่างสามารถทำได้หมด
แล้วช่วงวัยรุ่นที่เสี่ยงที่สุดก็คือช่วงมสอง
มสองเทอมสองกับ
มสองมสอง
ครับ
ถึงมห้าเทอมสอง
ต้องดูแลดี
มี
ต้องดูแลครับ
มีสองระยะนะครับคุณผู้ชม
นี่ลงอะไร YouTube อ่ะ
เอ่อมีสองระยะก็คือที่ท่านดร.สุนทรวิทย์บอกมาเนี่ยและที่หนึ่งคือมสองเทอมปลายนะฮะ มันก็จะ
จะเปลี่ยนไปแล้วในพฤติกรรมพฤติกรรมเริ่มเปลี่ยนแล้วโดยเฉพาะเด็กผู้ชายนี่เริ่ม
เริ่มเปลี่ยนแล้ว อ่า ครับ
เข้าห้องน้ำนานหวีผมทรงนกเอี้ยงใส่เจลแต่งตัวอะไรเนี่ยครับข้อเสียงเริ่มเปลี่ยนอะไรทุกอย่างเปลี่ยนหมดร่างกายเขาก็เปลี่ยน
<laughs> ครับ อ่า อืมอ๋อใช่
เขา เขาอยู่กันนานมีเวลาเป็นส่วนตัว
เริ่มดูกระจกนานขึ้นเริ่มเข้าคอมพิวเตอร์นานขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับนั่น
พ่อแม่ก็ต้องสังเกตแล้วนะครับ
ทำนองเดียวกันเด็กผู้หญิงก็เหมือนกัน
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยอะไรนะฮอร์โมนมันเยอะ
ครับ
บี เค เอส บี อะไรพวกเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ให้มสองเลยผู้หญิงไม่ให้มสองแล้วเด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิงเนี่ยปหก เทอมสองแล้ว
ๆโอ้ปหกเริ่มแล้ว
อ๋อใช่เพราะมันโตขึ้นฮอร์โมนฮอร์โมนเพศ
เทอมสองแล้วฮอร์โมนฮอร์โมนฮอร์โมนเพศฮอร์โมนเพศ แต่พฤติกรรมยังเหมือนเหมือนกับผู้ชายก็คือเริ่มไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยหลังจากได้เคลื่อน หลังจากได้เครื่องที่ แก่แดดแก่ลมมากขึ้นก็คือมสองเทอมสองกัน
อื
ก็ประมาณนี้เหมือนกัน
มช่วง
แล้วมาอีก
โดย
เดียวกัน
ช่วงหนึ่งแล้วมาอีกช่วงเป็นมมห้า
เฉลี่ย เอ่อถ้าประคองตัวไปนะต้องมสองเทอมสองเป็นต้นไปเนี่ยพ่อแม่ต้องต้องอยู่ใกล้ชิดนิดนึง
ครับ
อย่าให้อยู่นอกสายตาต้องใกล้ๆนิดนึงจนกระทั่งเขาอยู่มห้าเทอมสองโดยประมาณ ก็จะรู้ว่าลูกเราเนี่ยสามารถยอดปากเหี่ยวปากกาเบื้องต้นได้แล้วโดยเฉลี่ยเป็นอย่างนั้นนะครับพอมห้าเทอมสองผ่านเนี่ยมหกนี่สบายแล้ว
ครับ
ลูกรู้จักแล้วว่าจะต้อง เข้ามหาลัยยังไงจะต้องทำตัวยังไงจะต้องติวยังไงรู้จัก
ครับ
วางตัวเริ่มวางตัวถูกแล้ว
ครับและนี่ครับเป็นเป็นข้อคิดดีๆครับท่านจากท่านดรสุนันทวิทย์
ส่วนใหญ่
พลอยขาวครับเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสุทธิวรารามนะฮะ
ครับผม
แล้วคราวหน้าครับรายการมากับเติร์กจะนำข้อคิดดีๆแบบนี้จากผู้มีประสบการณ์หลากหลายครับมานำเสนออย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับมากับเติร์กครับ